ได้แค่นี้เหรอ
เฉิบเฉิบให้พี่ตุลพี่นิดนึงนะคะอย่าแอบหยิกตูดพี่เขานะเออเปิดทางเปิดทางนิดนึงอ่า
ขอทางแป๊บนึงนะขอทางเดี๋ยวเราต้องใช้ภาพไปให้สื่อเอาถอยไปอีกดิเฮีย
อ่า ใช่ใช่อ่าอ่าได้ไหม
ทำไมเงยๆถ่ายไหมอ่ะ
ได้ไหมได้ไหมพอไหวนะโอเค เออโอเค
อย่าตดนะข้างหลังเต็มๆนะข้างหลังเต็มๆนะ
โอ้โห โหพอดีหน้าเลย ผมครับผมครับ
อ่ะเอาอีกไหม
เอาอีกมามามา นี่อาม่าของเรานะฮะของฮอตพี่เลี้ยงพี่เลี้ยง ขอบคุณครับขอบคุณทุกคนนะ
โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเดี๋ยวแล้วก็นั่งก่อนเดี๋ยวเราจะถ่ายลงไปกับแฟนๆด้วย
ตอนนี้นั่งก่อน
นั่งยองๆ
โอเคครับผมขอบคุณมากครับ
เดี๋ยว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 
อะไร
อะไรเฮ้ยเฮ้ย
อะไร
เดี๋ยวอะไรวะเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
ขอโทษนะครับ ใจเย็นนะครับ
คือคือไงเราเดี๋ยวเยอะเกินไปเหรออ่ะเชิญเลย
ครับขอทางด้วยครับขอทางด้วยครับขอทางด้วยครับโทษนะครับโทษนะครับ ขอทางด้วยนะครับขอทางด้วยครับขอทางด้วยครับ ขอทางด้วยครับขอทางด้วยครับ
ไม่ต้องให้เขาเลยอ่ะ
ขอทางด้วยครับ
แล้วแล้วนี่ด้วยแล้วแล้ว
ขอทางด้วยครับขอทางด้วยครับขอทางด้วยขอทางด้วยขอทางด้วยครับ ขอทางด้วยครับขอทางด้วยครับ ขอทางครับขอทางครับขอทางครับ
ขอทางก่อนนะครับขอทาง
ขอทางด้วยครับ